สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่าง ploy boow channel เย่ๆวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะคะ โอเคไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงค่ะ วิทุกคนตอนนี้ฝนตกแล้วว่ะทำไงดี น้ำท่วมหมดเลย น้ำโคลนท่วมเต็มเลยอะเราจะไปอยู่ที่ไหนกันดีอะ อุ้ยน่ากลัวจังเลยที่เนี่ย เราต้องรีบกลับบ้านซะแล้ว เฮ้ย จริงด้วยเราไม่มีบ้านนี่นา น่ากลัวจังเลยอ่ะ ยูฮู พวกเธออยู่ไหมอุ้ยเราเจอเพื่อนแล้ว สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน ตรงนี้ไม่มีบ้านเลยเหรอ เฮ้ยน้ำจะท่วมแล้วน้ำจะท่วมแล้ว ทักทายเพื่อนดีกว่า สวัสดี สวัสดี นี่คนอะไรอ่ะ สวัสดี เพื่อนไม่ตอบเลยอ่ะ โอ้ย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  โอ้ย ขออยู่ด้วยได้ไหม เพื่อนไปไหนแล้วล่ะคนไทยอ่ะ ลองทักทายเพื่อนคนนี้ก่อนดีกว่า ขออยู่ด้วยได้ไหม เพื่อนน่ารักจังเลยอ่ะ เพื่อนคนไทยหรือเปล่า เฮ้ยเปียกผมเปียกหมดเลยเพิ่งไปทำผมมาเมื่อวานนี้นี่เอง เฮ้ยอ้าวนี่มันห้องน้ำแล้วห้องอาบน้ำอยู่ไหนล่ะ ไม่เห็นมีห้องอาบน้ำเลยอ่ะ เปิดก็ไม่ได้เฮ้ย ร้อนจังเปิดเตาผิง เฮ้ยเสียงน่ากลัวจังเลยอ่ะ เฮ้ย ทำไมเสียงน่ากลัวอย่างนี้เสียงฟ้าร้อง โอ้ย เดี๋ยวเราไปดูเมืองก่อนนะว่าตอนนี้น้ำจะท่วมอีกหรือเปล่า น้ำยังท่วมอยู่ไหมนะ เฮ้ โอ้โห น้ำท่วมสูงมากเลย แล้วตอนนี้เราจะอยู่ยังไงล่ะเนี่ย เราต้องอพยพหนีออกจากเมืองนี้ซะแล้ว โอ้ย ตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยอะ เราต้องอพยพหนี เย้ ฝนหายท่วมแล้ว น้ำหายท่วมแล้ว เย้เย้ฝนหยุดตกแล้ว ดีใจจังเลย ตอนนี้เราก็สามารถออกมาเดินเล่นได้แล้วสินะ อุ้ย ตอนกลางคืนเราจะมาล่าท้าผีตรงนี้ดีกว่า ลองดูสักหน่อย รอตอนกลางคืนเลย ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ไปเล่นน้ำดีกว่า อากาศยิ่งร้อนอยู่ด้วย ลาลาลา สีเหลืองนี่แหละเหมาะกับฉันดี ทะเลไปตรงไหนนะ ว่าที่ส่งของ ว้าว นี่ไงทะเล มาอยู่คนเดียวแบบนี้นี่แหละ ชวนเพื่อนเพื่อนก็ไม่มา นี่ไงเจอแล้วทะเล โอ้โห สนุกจริงๆเลยอ่ะ มีของกินไหมนะ ว้าว มีขนมปัง ยำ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  อร่อยจังเลยอ่ะ นี่คืออะไรนะ โอ้โห ซื้อบ้านตรงกลางทะเลนี่ ต้องเสียเงินประมาณ400 Robux เลยเหรอ โอ้ย ไม่มีตังค์เติม นี่ก็เป็นโครา <sighs> เสร็จแล้ว ว่ายน้ำเล่นดีกว่า วันพรุ่งนี้เดี๋ยวชวนเพื่อนมาดีกว่า เราจะไปล่าท้าผีกัน ใต้น้ำนี่สวยจริงๆเลย ขึ้นมาดีกว่า นอนตากแดดดีกว่า อาบแดดอาบแดด เวลาผ่านไป ว้าย ทำไมผิวฉันดูเหมือนแห้งๆจังเลยเนี่ย เฮ้ย กลับบ้านไปส่องกระจกดีกว่า โอ้ย แสบผิวอ่ะ เจ้าหมู ดูสิ ผิวฉันเป็นยังไงบ้าง จะบอกดีไหมนะ ต้องบอกสิ นายอย่าโกหกฉันนะ โอเค ผิว ดำแล้ว หือ จริงเหรอ ฉันว่าไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อเจ้าหมู เจ้าหมูเป็นคนขี้โกหก อ้าว ไม่เชื่ออีก เฮ้ย ส่ายหัวก่อนดีกว่า โอ้ยมาถึงบ้านแล้วมาถึงบ้านแล้ว ฉันลืมล็อกประตูเหรอเนี่ย เฮ้ย ห้องน้ำอยู่ไหนล่ะ ด้านบนลืมไปว่าอยู่ด้านบน ห้องน้ำอยู่ไหนจ๊ะ นี่ไง <gasps> ไม่นะ ผิวฉันดำเหมือนที่หมูบอกนี่นะ ไม่ เฮ้อทำไมกัน ใช่ ฉันลืมทา ครีมกันแดด อุ้ยตายแล้ว ต้องไปถามเพื่อนๆแล้ว ว่าวิธีไหนเราสามารถทำให้เราขาวได้บ้าง เฮ้ย 5 โมงเย็นแล้วเหรอเนี่ย ใกล้จะถึงเวลาล่าท้าผีของเราแล้วสินะ ว้าว นี่ ร้านเพื่อนเหรอเนี่ย บ้านเพื่อนเหรอ เพื่อนอยู่ไหม อาบน้ำอยู่แน่ๆเลย สวัสดี สวัสดีค่ะ เพื่อนอ่านภาษาไทยเราออกไหมนะ มีวิธีไหนทำให้เราขาวบ้างคะ มีวิธีไหนให้เราขาวไหม เราไปตากแดดมา มีไหมอ่ะ เพื่อนขาวมากๆเลยนะตอนนี้ มีค่ะ ช่วยหน่อยค่ะพี่ ว้าว พี่เขาน่ารักมากๆเลย มีวิธีไหนทำให้เราขาวบ้างคะพี่ ให้พี่นะคะ อะไรอ่ะ อุ้ย อาบน้ำเหรอ ว้าว ขาวแล้วจริงด้วย ขอบคุณนะคะ เฮ้ย เราขาวแล้ว ขาวแล้วค่ะ ขาวแล้ว เย้ ขอบคุณนะคะพี่ ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีค่ะ อุ้ย พี่เขาน่ารักมากๆเลย กลับบ้านดีกว่า เราจะไปล่าท้าผี นี่รถเขา ไปล่าท้าผีดีกว่า ที่โรงพยาบาลร้าง ไปชวนพี่เขาไปล่าท้าผีกันดีกว่าไหม พี่คะ ไปล่าท้าผีกันดีกว่าไหมคะ ไปล่าท้าผีไหม มีอะไรเหรอคะ พิมพ์ พี่คะ ไปล่าท้าผีกันดีกว่า ย่า ขึ้นมาแล้วเราไปกันเถอะ น่ารักจังเลย นี่แน่ชนไปเลย นั่นไง โรงพยาบาล ไป นี่เลย บันได นี่แน่ เราก็ต้องเตรียมกล้องด้วย ไฟฉาย ทำไมเดินเข้าไปแบบนั้นล่ะ รอดูซิว่ามันจะมีผีหรือเปล่า เตรียมตัวไปเลยค่ะ โหย นี่มันเตียงผู้ป่วยนี่นา มีเมือกเมือกอะไรอยู่ด้วย เข็มฉีดยา ว้าว น่ากลัวจังเลย แล้วตรงนี้ เตียงนอนของผู้ป่วย อ้ายผี เฮ้ย นี่มัน ที่นอนของเด็กนี่นา เฮ้ย ทำไมเขาไม่เอาศพไปด้วยล่ะเนี่ย น่ากลัวจัง เฮ้ยเฮ้ย นี่ไม่มีผีเด็กหรอกเนาะ เฮ้ย อ้าว เพื่อนหาย อยู่นี่ เฮ้ย น่ากลัวมากเลยอะ เพื่อนอย่าไปนั่งของเขานะ มันสกปรก นี่คือช่องอะไรอะ ไปไม่ได้ด้วย น่ากลัวจัง นี่เธอ เรารีบออกไปกันเถอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องถ่ายวิดีโอก่อน ตามมาเลยตามมาเลย ตรงนี้เป็นเตียงนอนของผู้ป่วยนะคะ ก็ตรงนี้มีเข็มฉีดยาด้วย ใช่แล้วค่ะ แกฉันว่ามันน่ากลัวนะ อย่าลงไปแถวนั้นเดี๋ยวคนเขาก็รู้กันหมดหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลงมาเลย เฮ้ย ป้ากลับบ้านกันเถอะ เฮ้ยฉันไม่คิดว่าโรงพยาบาลนี้มันจะมี ผีด้วยอ่ะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ยกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า เฮ้ย ไปหาซื้อของกินดีกว่า อุ๊ยร้านเกม อยากเล่นจัง เล่นก็ได้ นี่แน่ ฮ่าฮ่าฉันแซงแกได้แล้วเฮ้ยแกอย่ามาแซงฉันนะ แกเพิ่งได้เริ่มเกมเองอ่ะฮ่าฮ่า ฉันเป็นรถบิ๊กไบค์เลยนะบอกไว้ให้ และนี่คือเกมอะไรอ่ะ อุ้ย เกมอะไรไม่รู้อ่ะ เกมนี้ดูสิ เราจะเขียน อุ้ยแพ้ตลอดเลยอ่ะ เอาเกมมาริโอก็ได้ เครื่องพังแล้วว่ะ ขึ้นไปดูข้างบนหน่อย ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นา ที่นั่งปาร์ตี้เย้ ไปกลับบ้านกันเถอะโอเคโอเคกลับบ้านกัน เอ๊ะอยู่ไหนแล้วนะ ก็โยยไปกันเลยแก ตั้งแต่ที่เรารู้จักกันมาแกชื่ออะไรหรอ เราชื่อ น้ำหวานน่ะอ๋ออย่างนี้นี่เอง อ้าวบ้านเขาหายไปไหนแล้วล่ะ นี่โยย เจอกันใหม่จ้า ให้เพื่อนมาอยู่บ้านกับเรามา เข้ามาเลย ว้าวเพื่อนน่ารักมากๆเลย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเพื่อน บ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ